สวัสดีครับมาพบกับรายการ MR.Evolve CastGaming สวัสดีครับสวัสดีครับมาพบกับรายการ MR.Evolve CastGaming นะครับโอเคนะครับโอเคเรามาเล่นกันเลยนะฮะ มีอะไรมากครับ ผมก็นะครับงงตั้งนานนะครับ งงตั้งนานแล้วผมก็ไม่รู้วิธี เล่นด้วยนะครับ ทำไมวะ ผมเล่นไม่เป็นนะครับ ไอ้ตรงเนี่ย มันจะยากตรงที่ตอนมันจะต้องสับสวิตช์ครับ และตอนสับสวิตช์เว้ย มันก็แบบว่า อยู่ดีๆมันจะดับไปได้ยังไง นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่า มันเล่นยังไงนะฮะก็ซึ่งต้องไป หาที่พึ่งนะครับ ซึ่งที่พึ่งของเรานั้นเป็นใครไม่ได้เลย นะฮะใครวะ เดี๋ยว ลุงพีไปไหนวะเนี่ยไม่อยู่อ่ะ ลุงพีไม่อยู่อ่ะไม่ได้ดูเอาซีรีส์คุงแล้วกันนะ แป๊บหนึ่ง คัด
มันเป็นแผนที่ทั้งโลกนี้เลยอะ
โอเค ลองไปดูมาครับ เราต้องวางดูเหล็กเอ้ยไม่ใช่
ดี
amulet ไว้นะครับ
มากกว่า
ตรงนี้ เหมือนเดิมครับ
มันต้องคุยกับทุกคนหรือเปล่า มันถึงจะ interact ได้เลย
เราวางไว้เหมือนเดิมใช่ไหม
ลูคัสเจออะไรเจออะไรบางอย่าง
ก็ตรงนี้ครับ
ก็ที่ฉันเจอคือเกี่ยวกับอม
ไว้ตรงไหนวะ
ใช้เหรอ รู้สึกเหมือนว่า กดใช้ เอาละ อันไหนดีเนี่ย
อันนี้ฮะ
ไอ้ยะ อ๋อจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ได้ต้องเปิดไฟหมดทุกอันนะครับ
อันนี้ก็เปิดมา แล้วรออะไรเหรอครับ
เดี๋ยว ตามหลักฟิสิกส์แล้ว ง่าว
ฮึบ
ได้เฉย ว้าว
ก็ฮึบ
โหบอกที่อยู่เลยครับ มันสุดยอดมากเลยอ่ะ
วับ
มันครับมันจะมีแบบนี้บ้างเนาะ
ชวับ
เขาสร้างได้ยังไงเนี่ย
อะไรวะ
รีโมท
เดี๋ยว เองจะยากไปไหนวะเนี่ย
หรือเปล่านะ มันเป็นคำสั่ง
พอเห็นลุงพีทำแม่งง่าย ทำเองแม่งเสือกยาก
ไว้แบบว่า
ยากเชฟยากแบบยากไม่ใช่ยากธรรมดาด้วย
เรามาตรงนี้
ยากแบบเชี่ยด้วย
มันเป็นคำสั่ง
โอเค เดี๋ยวพอดคลิป
มันโชว์ให้ กดใช้
โอเค
เอาละ
พอถึงตรงนี้ก็
ดีเนี่ย
ตรงนี้ดันไป
อย่า
แล้ว
อ๋อจะเล่นแบบนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ดันไปครับ พอดันมาอย่างนี้
ได้ต้องเปิดไฟหมดทุกอันนะครับ เดี๋ยว
ตรงนี้ดันกลับ
ตามหลักฟิสิกส์แล้ว ง่าว ได้เฉย
ตรงนี้ดันมา
ว้าว
ตรงนี้ก็ดันกลับมาครับ
โอ้บอกที่อยู่เลยครับ มันสุดยอดมากเลยอ่ะ
แล้วก็เปิดอันเนี้ย
มันครับมันจะมีแบบนี้บ้างเนาะ
ได้ครับ
เขาสร้างได้ยังไงเนี่ย
ว้าว นี่มัน เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ลืมเปิดเสียง
Okay, now I'm impressed. This looks like some sort of tracking system. It's the order. It's showing where they are
นั่น มันพวกภาคีแห่งไอ้นี้หรือเปล่า พวกเราไม่รู้
Only tracks them when they're on the surface.
ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า แอมบูเลตมันบอกมา
We have to go off what we do
บางทีพวกนั้นอาจจะอยู่ในเนเธอร์ก็ได้ แต่พวกเราต้องหยุดไอวอลนะ ผมเรื่องนี้
Out there. You know that Gabriel was trying
พวกเรารู้เกบิลพยายามบอก
to find the Order of the Stone.
พวกเราต้องตามหา The Order of the Stone แต่สองสีนั้น มันมีสองคน เอาแล้วซอเลยล่ะ แม็กนัทไม่อยู่แล้วเอ้ยแม็กนัทแล้วก็เอลิกาด
Not going with you guys. I have to stay.
ฉันไม่ไปนะเพื่อน
If I know Petra, she's probably doing everything she
ฉันจะรอฉันรู้เบต้าฉันจะรอเขานะ
She has to be. We might need your help out there.
พวกเราต้อง ใช้นายนะ
You don't need me.
นายไม่ต้องอ่านฉันหรอก
If there's even a small chance she's alive, I have to stay.
ฉันอยู่ดีมากกว่า ไปช่วย
Safe before nightfall.
ฉันจะอยู่นี่แหละมันดีที่สุดแล้ว
If we're gonna have a chance at fortifying it,
วัดนี่มันทั้งใหญ่ แล้วก็
hang back with me? Sounds like Olivia will have you totally covered while me
เขาบอกถูกแล้วโอลิเวีย
Finding Magnus? You really think that's how it's going to go? We need Ellegaard.
พวกเราต้อง
World's greatest engineer.
การเอลิกาด
Figure out a way to stop that thing.
เขาเก่งเรื่อง engineer พวกเราต้องการทำลาย เราต้องการแมกนัสท่านแมกนัส จะเอายังไงล่ะ เอลิกาดฮะ เอ็กเซล เอลิกาด ไงเจสซี่ไม่ ฉันไม่ จะคิด เอ็กเซล คิดว่าจะเอาแมกนัสนะฮะ
You're my best friend, Jesse.
พวกเราเป็นเพื่อนกันนะเจสซี่
Think about it, Jesse.
คิดดูดีๆนะเจสซี่
We need to make sure we get this right. We're not going to get a second shot at this.
Excel มันจะไปที่แมกนัส
Really?
เอริกาจะมาเพื่อการซ่อมแซม
Easy call.
เก่งเรื่อง Engineer ผมทำเรื่องร้ายๆนะครับ มาเยอะนะครับทำลายของมาเยอะนะครับ แล้วก็แก้ได้นะครับ ขอวิธีทางที่จะต้องแก้ดีกว่า เอาเป็นเอริกานะครับ
What?
อะไร เราไปหาเอริกานะครับ
You and I are going to Ellegaard.
โอลิเวียนะ เธอจะไปหาโอลิกาแล้วเอ็กเซล
Axel, you stay here with Lucas and get the place ready for when Petra shows up.
อยู่นี่กับลูคัสนะ ทำไม กับไอ้เจ้านั่นเหรอ ใช่ ก็อยู่นี่ไง มาใส่เอ็กเซล โอเค ก็ได้เพต้า เอาเลย ไปละ แล้วแต่นะ ไป พวก อ้าว แมงมาเร็วชิบหาย เฮ้ย เอ็งมาเร็วเกินไปวะ ก็เลยขึ้นนะ จริง อ้าว next time on เวลาต่อไปกับ Minecraft Story Mode เจสซี่ โอลิเวีย กลับมาที่เนเธอร์ เพื่อมาหาเอริกาผู้สร้างกันกลไกต่างๆ
Themselves in a place of mechanical marvels, redstone rarity. Amazing
มันเป็นอะไรที่ดีมากและน่าทึ่ง
of their brilliant creator.
ตั้งแต่ที่เขาได้เห็นคนสร้างมา และเจ้าวินเทอร์นั้น
Is running out for our intrepid hero.
ฮีโร่จะต้อง อ๋อฮะ ช่วยลูเบน 36% ลูคัส 38% 51 โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ โอเค ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถูกใจกดแชร์ แต่ในเมื่ออยากแชร์ ให้กด Subscribe นะฮะ บ๊ายบายนะครับ ลาก่อน Kick the baby แฮ่